กูนึกว่ามึง
ฮะ
กูนึกว่ามึงคุยกับใคร
มันได้ยินไปถึงข้างล่างเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวว่า จริงเหรอ
เออ
อ๋อที่มึงถามกูว่ากูอยู่กับใครเหรอ
เออ
เป็นตัวสำรองก็ได้วะ ตัวสำรองอะไร มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดเลย แบตโนกาซิเบิร์ด
มาไปลูก เล่นไป
อะไร อุ้ย อายโบแล้วเด้อวันนี้เด้อ แฟนมาเต้นโชว์แฟนเลยโอ้โห ไม่ใช่แฟน
มึงเต้นด้วยเหรอคิดว่ากูไม่อยู่ในห้องก็ได้ไหม
เดี๋ยว เอาเพลงอะไรดีทุกคน พุงออก เดี๋ยวพี่คนนั้นยังไม่ได้เต้นให้แกเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอเพลงดีๆก่อนนะ